กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นยำยำโคเรียพ่อแม่พี่น้อง โคเรียดอง จุดเด่นจุดขายของเปิ้นก็จะเป็นวัตถุดิบเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง วัตถุดิบสดใหม่แบบบอกบ่ถูกอะ มันเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผ่อก็รู้ว่าเป็น <laughs> เป็นของโคเรียเนาะพ่อแม่พี่น้อง กุ้งก็เหมาะ ซดกับใส่เครื่องหนักๆพ่อแม่พี่น้อง อืม ยำแบบป๋าห้าพ่อแม่พี่น้อง รสจัดขนาด อืม อืม กะหล่ำหัวพ่อแม่พี่น้อง อ๋อผักกาดหัว พริกเพิกอยู่ตะลุ่มเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ย เผ็ดขึ้นหูจี๊ด ดีตี้เอาผัดซีอิ๊วมาตวย ป้อแม่ปี้น้อง แสบต๊อง อู้ ขออนุญาตกิ๋นผัดซีอิ๊วกำเน้อครับผม อืม หอม แซลมอนดองโคเรีย ป้อแม่ปี้น้อง ดีขนาด อืม พริกหลบอยู่ตะลุ่มเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง อืม อืม ดับปี้เหยียนซอยป้อแม่พี่น้อง ข้าวต้มดองเองจะ <laughs> จะดำกว่านี้ป้อแม่พี่น้อง อืม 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 กุ้งกับแซลมอนดองโคเรียป้อแม่พี่น้อง รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆเนาะป้อแม่พี่น้อง แต่ แต่ยำป๋าห่าเนี่ยอู้ยป้อแม่พี่น้อง เผ็ดส้ม รสจัดขนาด แสบต้องป้อแม่พี่น้อง เอาผัดซีอิ๊วฮองต้อง เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ลำพังโคเรียก็ก็ลำอยู่แล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ในความคิดส่วนตั๋วในความชอบส่วนตั๋ว วัตถุดิบของเปิ้นจะคัดสรรของดีๆมาป้อแม่ปี้น้องเนาะ บ่ว่าจะจิ้นป๋าคัดของสดของดี แล้วก็มีหลายอย่างป้อแม่ปี้น้องมีปลาหมึกมีปลามงปลาหมึกมีหอยปลาหงปลาฮื้อเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็ก็มีเลือกหลากหลายปลาหมึกต้อมก็ชอบแหล้วเนาะป้อแม่ปี้น้องแต่บ่ได้สั่งมาก็เลยได้กุ้งกับแซลมอนมาต่ออีก็ก็ก็ลำอยู่เนาะป้อแม่ปี้น้องถึงว่ายำแบบป้อแม่ปี้น้องยำแบบปลาห้าย่อปลาห้าใส่เนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะยำแบบรสจัดๆเนาะเพราะว่าเอ่อโคเรียดองเนี่ยรสชาติเปิ้นจะออกหวานๆเค็มๆเนาะป้อแม่ปี้น้องหวานๆเค็มๆหอมๆต้มก็ยำนี่ก็ต้องเผ็ดส้มป้อแม่ปี้น้อง จัดๆเลยกับผักกับหยังเข้ากันขนาดเหมาะป้อแม่ปี้น้องเนาะเหมาะจนแสบท้องนะป้อแม่ปี้น้องดีนะที่ อ่า ดีที่สั่งผัดซีอิ๊วมาป้อแม่ปี้น้องผัดซีอิ๊ว ล่ำลาไปกับบรรยากาศตั้งหลังก็จะเป็นต้นอ้อยต้นหยางเนาะ ก็ก็ก็ ปะกันคลิปหน้าเนาะป้อแม่ปี้น้องจะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อนะช่วงนี้ก็หมอกควันก็หนาเต็มไปหมดพอไปได้ก็ขาวไปหมดเนาะป้อแม่ปี้น้องไปไหนก็ใส่มงใส่แมสรักษาดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อเนาะต้มสาเป็นห่วงและฮักทุกคนเด้อคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับปะกันคลิปหน้าครับป้อแม่ปี้น้องกราบสวัสดีครับผม